ท่านผู้ชมฮะมาพูดถึงเรื่องสินค้าที่ขายดีในช่วงที่ล็อกดาวน์คนต้องอยู่กับบ้านเนี่ยนะฮะเป็นสินค้าในหมวดหมู่อุปกรณ์ตกแต่งบ้านครับ
อืม ครับ
ขายดีมากเลยนะฮะแล้วก็คาดว่าถ้าหมดโควิดไปเทรนด์นี้ยังคงขายได้อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อจำกัด
อืม ครับ
นะของผู้ประกอบการไทยเนี่ยคือเรื่องของการออกแบบ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้ยังเป็นข้อจำกัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ปทุมธานี
อืม
เขาช่วยติดอาวุธให้กับผู้ประกอบการนะฮะเลยทำโครงการไปเชิญ นักออกแบบสร้างสรรค์ระดับประเทศมาช่วยคิดค้นแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
นะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมฮะก็เชิญมาร่วมนะฮะออกแบบนวัตกรรมต้นแบบผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเชิงพาณิชย์พลิกสู่การสร้างรายได้แล้วก็ตั้งเป้าด้วยนะครับให้จังหวัดปทุมธานีเป็นศูนย์ผลิตสินค้าเชิงพาณิชย์ของอาเซียนด้วยล่าสุดคุณระพีพันธ์ช้างเย็นฉ่ำพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีก็บอกนะครับว่าสินค้าในหมวดหมู่เนี่ยของใช้ของตกแต่งเป็นเทรนด์ที่มาแรงในยุคหลังโควิดแน่นอนนะครับเพราะดูจากสถิติเว็บไซต์ขายสินค้าตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์รายสำคัญสำคัญเนี่ยมีคนเข้าไปเยี่ยมชมกว่า สองพัน ล้านครั้ง ทำให้คาดว่าหลังโควิดสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะไปต่อได้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตสูง เนื่องจากการกักตัวที่บ้านไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยน คนอยู่ในบ้านในบางทีเหงาไงฮะ
อืม
ก็ต้องเลยฮะตกแต่งบ้านปรับภูมิทัศน์จัดมุมทำงาน
ใช่
หนึ่งในสินค้าที่เป็นสินค้ายอดนิยมเลยนะฮะถ้าดูในต่างประเทศนะ
อะไรครับ อา
ก็คือกลุ่มสินค้าของขวัญของฝากของที่ระลึก
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน
นี่ไง
อันนี้ก็ขายดีลองไปเดินดูร้านเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆเลยโอ้คนแน่นเลยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะประเทศไทยจริงๆมีจุดแข็งในด้านฝีมือคุณภาพสินค้าที่ดีกว่าคู่แข่งนะฮะทั้งในด้านดีไซน์และการสร้างสรรค์
ครับ อืม อืม
แต่พอพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีเข้าไปสำรวจผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะปรากฏว่า จังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะฮะสำรวจแล้วพบว่ามีจุดอ่อนที่กลุ่มผู้ผลิตขาดความรู้ความเข้าใจในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและทันสมัย
อ
เพราะฉะนั้นเพื่อืให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดดิจิทัลในยุคนี้นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีเลยทำโครงการที่ว่านี้ครับส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรและธุรกิจบริการกิจกรรมสร้างสินค้าต้นแบบด้วยนวัตกรรม
ม
ดึงนักออกแบบชื่อดังระดับประเทศนะครับดรกรกฎอารมณ์ดี
ครับ
คุณรัฐเปลี่ยนสุขดรสุภาวินีจรุงเกียรติกุลดรสุภพงศ์สอนสังคุณธีรพจน์ธีโรภาสอาจารย์ชัยนรินทร์ชนธนานาถมาร่วมการพัฒนาสินค้านวัตกรรมซึ่งจะทำเป็นต้นแบบก่อนนะฮะมี สิบสอง ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดปทุมธานี
อืม
ออกแบบงานสุดล้ำ ต่อยอดจากภูมิปัญญาวัสดุพื้นถิ่นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ย
ครับ
วัสดุพื้นถิ่นนี่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าใส่ดีไซน์ใส่นวัตกรรมเข้าไปนะครับก็จะได้ช่วยกันขับเคลื่อนสินค้าพาณิชย์ของจังหวัดปทุมธานีให้ก้าวไกลสู่ตลาดสากลที่สำคัญครับไม่ใช่แค่พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วจบนะฮะ
อ๋อ ครับ
จัดทำแผนการเชื่อมโยงตลาดที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถจำหน่ายได้จริงด้วยนะฮะแยกเป็นแบบแผนการตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะฮะแล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นคู่ค้าสำคัญสำคัญด้วยนะฮะเชื่อมโยงไปต่างประเทศนี่ก็มี
อืม ครับ อืม อา
นะฮะพวกสหรัฐญี่ปุ่นอิตาลีจีน
เขาจะได้ชอบไหมครับ ซื้อสินค้าของไทยของเรา
ใช่
ฝีมือของคนไทยใช่ไหมครับอืม
ใช่ฮะนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต้นแบบเชิงพาณิชย์ปทุมธานีทั้ง สิบสอง ต้นแบบที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม
จะนำไปจัดแสดงเป็นนิทรรศการด้วยปทุมครีเอเตอร์โรดโชว์นะฮะ
อ๋อ
ห้าถึงเจ็ด กันยายนที่ลานกิจกรรม Nine Square ตรงเซ็นเตอร์โซนนะฮะ
อ๋อ อ๋อพรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้วันแรกแล้วนะครับ
ใช่ นะฮะศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์นะฮะแล้วก็เปิดให้ชมนิทรรศการฟรีนะครับตั้งแต่
อือฮึ
สิบโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มเอาเป็นว่ารายละเอียดของโครงการนี้เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะเชิญครับ
ครับ ครับ
ในวันนี้เนี่ยก็เป็นวาระการขับเคลื่อนของจังหวัดปทุมธานีนะที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้นะครับให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับที่จะสนับสนุนนะแล้วก็ส่งเสริมให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยได้คิดค้นโครงการกิจกรรมดีๆที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มีรายได้ ซึ่งในวันนี้นั้นนะก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าแล้วก็ได้รับการยอมรับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมด้านการออกแบบควบคู่ไปกับเรื่องของการพัฒนาทักษะนะฮะของผู้ผลิตนะแล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติได้รับความอนุเคราะห์นะจากหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนราชการคือท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับในส่วนของท่านอาจารย์กรกฎนะครับแล้วก็อาจารย์ที่มาช่วยดูแลในเรื่องของการเพิ่มทักษะให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้งานของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของจังหวัดมากยิ่งขึ้นครับผม
จุดเด่นของงานนะคะที่คือเราได้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต้นแบบของจังหวัดปทุมธานีกว่า สิบสอง ชิ้นนะคะซึ่งเราสามารถสร้างรายได้ให้จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเกษตรกรฐานรากหรือผู้ประกอบการของจังหวัดปทุมธานี เอส เอ็ม อี ที่ทำอยู่มานานแล้วก็ได้มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบใหม่ๆเป็นนวัตกรรมตอบโจทย์ตลาดทั้งในและต่างประเทศแล้วก็เทรนด์ตลาดโลกที่เปลี่ยนไปค่ะเพราะว่าสินค้าที่เราได้มาจะเข้าสร้างรายได้แล้วก็เข้าสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยมีความว้าวมากเลยค่ะแล้วก็หลายจังหวัดก็สนใจที่จะดูก็ฝากให้ทุกท่านช่วยซื้อช่วยขายช่วยเกษตรกรฐานรากนะคะการช่วยขายคือการสร้างงานกลับสู่ชุมชนนะคะยิ่งมีออเดอร์เยอะประชาชนฐานรากก็จะได้อาชีพแล้วก็ได้ค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นสร้างรายได้ให้ประเทศในภาพรวมค่ะ
อืมนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปในงานนี้ด้วยนะครับ
ครับ